สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตส่งงานสั่งทำนะครับผม ชุดนี้ 6 เล่ม จะเป็นคิวที่ 230 ถึง 236 นะครับผม และจะมีงานไอ้มีดแข่งหนึ่งเล่มนะครับ มีดแข่งมาตรฐานครับ สเปคมีดแข่ง เล่มแรกครับผม เล่มนี้จะเป็นมีดเหน็บ มีดอีเหน็บ ความยาว 12 นิ้วนะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้สาทร ฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับ ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มนี้เป็นงานสั่งทำนะครับผม สันหนาประมาณ 6 มิลนะครับ ความกว้างอยู่ 2.5 2.4 นิ้วนะครับผม ความยาว 12 นิ้วเล่มนี้ ทดสอบความคมนะครับ พร้อมเดินทางครับผม คมหวานๆ เหล็กใบเลื่อยนะครับผม ขัดเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับ ด้ามเขาควายฝักไม้สาทร นี่นะครับผม เพิ่งทำเสร็จนะครับ ไม้สาทรนี่เวลาโดนลมไปผิวจะสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พวกนี้ เล่มที่สองนะครับผม มีดอีเหน็บ ด้ามเขาควายฝักไม้สาทรนะครับผม เล่มนี้ยาว 11 นิ้วนะครับ ใบยาว 11 นิ้ว กว้าง 2.2 นิ้วนะครับ สันหนาประมาณ 6 มิลนะครับผม ความยาว 11 นิ้ว เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน นี่นะครับผม พร้อมเดินทางครับผม คมหวานๆ ฝักไม้สาทร พรุ่งนี้ก็คงจะสีจะเข้มขึ้นนะครับ นี่ครับ ลายชัดเจน เล่มต่อไปเล่มนี้จะเป็นมีดลาบเหนือ เหน็บเหนือ หรือมาเซนเต้ครับ ยาว 11 นิ้วนะครับ ด้ามฝักนะครับ ดูครับ ดูลายไม้ครับ ชุดนี้เล่มนี้ลายจะขึ้นสีเข้มหน่อย ด้ามฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับผม เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน Cutting Tool สันหนาประมาณ 6 มิล ด้ามฝักไม้สาทรความกว้างอยู่ 2 นิ้วนะครับผมเล่มนี้ยาว 11 นิ้ว ทดสอบครับ คมหวานๆ พร้อมเดินทางครับผม เล่มต่อไปเล่มนี้จะเป็นมีดเหน็บครับ 9 นิ้วนะครับ เหน็บ 9 นิ้ว ด้ามเขาควาย ฝักไม้สาทรนะครับผม ขัดขาวเงากระจกทิ้งผิวไฟนะครับผม ด้ามเขาควาย สันหนา 6 มิลนะครับ ความยาว 9 นิ้ว ความกว้าง 2 นิ้วนะครับผม มีดอีเหน็บ พกพาง่ายสะดวกนะครับ เปิดคมสเปคมีดแข่งหมดครับทุกเล่มครับ คมหวานๆ ต่อไปจะเป็นมีดแล่นะครับผมเล่มนี้มีดแล่ด้ามเขาควาย ฝักจะเป็นไม้สาทร มีดแล่ 7 นิ้วนะครับ เล่มนี้ สันหนา 6 มิลนะครับ ขัดเงากระจกทิ้งผิวไฟ ทดสอบความคมนะครับ คมหวานๆนะครับ งานแคมปิ้ง งานครัว ปาดแล่หั่นซอย ได้ครับ พร้อมเดินทางครับผม เล่มต่อไปครับเล่มนี้ก็เป็นมีดแล่นะครับ 7 นิ้วครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน ด้ามเขาควาย ปิดท้ายด้วยไม้สาทรฝักไม้สาทรนะครับ ชุดนี้ไม้สาทรยุ้งข้าว เสายุ้งข้าวนะครับผม ทดสอบความคม คมหวานๆ พร้อมเดินทาง เดี๋ยวมีแบ่งเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มนี้เล่มแบ่งครับ มีดอีเหน็บ งานแข่งมาตรฐานครับผม เล่มนี้มาตรฐานของช่างนะครับผม ของสนามแข่งที่กำหนดไว้นะครับผม เล่มนี้ด้ามฝักไม้สาทร ย้ำหมุดพินโมเสส 1 จุด และฝังหมุดทองเหลือง 8 จุด ทำเป็นดาวล้อมเดือนนะครับผม เล่มนี้นะครับ ดูครับ ดาวล้อมเดือน สนใจสอบถามได้นะครับ เล่มนี้เปิดที่ราคา 5,000 บาทครับ พร้อมเดินทาง พร้อมส่งครับ นี่นะครับผม ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ สันหนา 9 มิล ความกว้างของมีดอยู่ที่ 3 นิ้ว ความยาวใบมีด 11 นิ้ว เหล็กที่ใช้คือเหล็กซับ 9 นะครับ นี่นะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 1.4 กิโลนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ มีดเหน็บสเปคแข่ง ดูสันนะครับ นี่ครับ 9 มิล น้ำหนัก 1.4 กิโล จับถนัดมือนะครับ นี่ ทดสอบความคมนะครับผม คมนี้คือคมมีดแข่ง งานเบานะ สบายครับ งานหนักนี่ไม่ต้องห่วงครับ น้ำหนักของมีดนี่ประมาณ 1.4 กิโล ดูการตัดเฉือนครับผม ตีคมวี คมเหมือนคมขวานนะครับผม น้ำหนักดีน่าใช้ครับเล่มนี้ จะโชว์ก็ได้นะครับ ใช้ก็ดี โชว์ก็ได้ สวยงามทุกอณูครับผม เล่มนี้ครับผม ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับผม ด้ามฝักกระชับกันดีนะครับผม พินโมเสสดาวล้อมเดือน สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับเล่มนี้ครับผม ราคา 5,000 รวมส่งครับ